สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Ai Anime Game นะครับผมหรือว่าแซมมี่นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาบอก เทคนิคดีๆนะครับสำหรับ การเร่งเลเวลนะครับ หรือว่า boost level นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าเปิดเซิร์ฟ global นะครับ หรือว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เอาเพื่อนๆกำลังมาทดสอบ test กันอยู่เนี่ยนะครับ ว่าเราจะสามารถเร่ง EXP ยังไงนะครับ ให้ได้เวลนำคนอื่นนะครับ แล้วก็ได้สูงๆ แล้วก็ ซี พี ขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมีวิธีทั้งหมด เก้า วิธีนะครับ ก็ถ้าเกิดข้อมูลอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลแบบเสริมเติมแต่งก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้นะครับ ผมโอเคนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะคือนะครับ <coughs> อันที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เป็น dungeon ที่ได้ EXP เยอะที่สุดนะครับ ผมแน่นอนว่าจะต้องเป็นทางด้านของ นี่ครับ วิธีที่หนึ่งครับ dungeon Gold ครับ dungeon Gold และ EXP นะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ย แต่ละชั้น EXP จะ drop ต่างกันแล้วก็ ทางด้านของ EXP เนี่ยจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ชั้นสองเนี่ยชั้นสองเนี่ยจะ drop อยู่ที่ตัวละประมาณ สองหมื่นนะครับอ่าไม่ใช่ สองหมื่นตัวทีนะครับ สองพัน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นเนี้ย จะ drop ตั้งแต่ หมื่น นะถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ชั้นสามเนี่ยจะห่างกันแบบเท่าตัวเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มอยู่ชั้นสองเนี่ย คุณไม่มีทางฟาร์ม EXP ทันชั้นสามแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ ผมก็คือดันใบตีบวกนะครับ ดันใบตีบวกเนี่ย แต่ละชั้นความเก่งความเก่งของแต่ละชั้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูดีๆนะ ตามที่เลเวลเขาแนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำว่า ซี พี เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ซี พี เนี่ยที่เขากำหนดเนี่ยตัวสีส้มเนี่ยครับ ก็คือ แปดพัน เนี่ยถ้าเพื่อนๆ ซี พี ถึงและเลเวลยี่สิบหกถึงเนี่ยก็สามารถลงได้นะครับนี่นะครับ ลงตามเลเวลแล้วก็ลงตามทางด้านของ ซี พี ที่เขาแนะนำจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามอนบางตัวเนี่ยมันถึกนะทุกคนนะมันถึกแล้วมันตีแรงนะครับ ถึงแม้ว่า ซี พี เนี่ยเขาจะแนะนำที่ หมื่นห้าพัน ก็จริงนะครับ แต่ว่า ซี พี เราห่างมา พัน สองพัน เนี่ยตามจริงอ่ะ อ่าค่า status ของเราอ่ะมันอาจจะน้อยกว่า หมื่นห้าพัน ที่เขาแนะนำไว้ก็ได้นะครับ ก็โปรดดูระวังให้ดีนะครับว่าเวลาเวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับ เวลาเราเข้าไปแล้วถ้าเราตีมอนไม่โดนตีมิดเยอะๆเนี่ย หรือว่าโดนมอนตีแรงไงเพื่อนๆออกเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปดันที่สามนะครับที่เราหา โกและ EXP ได้เยอะขึ้นนะครับ ผมก็คือดันนี้นะครับ ดันซากุระนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ global นั้นจะเข้าเลยหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะยังนะครับ แต่อาจจะมีแบบว่าดันอื่นๆเข้ามาก่อนนะ ก็ดันนี้นะครับ ผมก็จะเพิ่มทางด้านของ อาหารนะครับ แล้วก็ทองนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยใบใบเขาเรียกอะไรอาหารอาหารเนี่ย อาหารเรียกอาหารแล้วกันนะครับ แล้วก็เพิ่มโกนะครับ มอนในเลเวลเนี่ยมันเป็นเลเวลยี่สิบห้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาแนะนำคือเลเวลสี่สิบแปดพลัง หมื่นหกพัน นะครับ ซึ่ง มันห่างกันนะ EXP ห่างกันมากกันนะ อันเนี้ย มอนชั้นหนึ่งนะครับ EXP อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดร้อย นะ แต่ถ้ากระเถิบขึ้นมาอยู่ชั้นที่สองเนี่ย EXP ตัวละ ห้าพัน เลยนะทุกคนนะ คือแบบว่าต่างชั้นกันมากนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของดันอันสุดท้ายเลยที่ผมแนะนำจะไว้ให้เพื่อนๆฟาร์มเวลนะครับ <coughs> ในส่วนของดันนะครับก็คือดันอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมี ซี พี แนะนำนะครับ ซี พี แนะนำแต่จะบอกอย่างนี้ว่าแต่ละชั้นก็ความโหดของมันนั้น ไม่ใช่อย่างที่คิดนะทุกคนนะ เพราะอะไรเนี่ย ซี พี หมื่นสอง หมื่นสอง เนี่ยคืออะไรที่เขาแนะนำเนี่ย ก็คือค่า status ครับว่าความเก่งของคุณเนี่ยต้องเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งหมื่น ก็ หนึ่งหมื่น เลยก็คือแบบว่ามอนในดันอุปกรณ์เนี่ยมันเก่งนะทุกคนทำไมมันถึงเก่งก็ดู ซี พี ที่เขาแนะนำเนี่ย หมื่นสอง เนี่ย และค่าพลังที่เขาแนะนำก็คือ หมื่นสอง เท่ากันเลยนะ เท่ากับค่าพลังแนะนำของของไอ้นี่เลยนะ ของอ่าการเข้าดันเลยนะทุกทุกดันเลยครับ ค่าพลังจะเท่ากันหมด ซึ่งต่างจากดันทองหรือดันอย่างนี้ยังไงครับ เนี่ย เนี่ย ดันเนี่ยคือเขาพลังแนะนำคือ แปดพัน ใช่ไหมเลเวลยี่สิบห้าใช่ไหม เลเวลยี่สิบห้านะครับ ก็คือ คุณอะเลเวลยี่สิบห้าก็จริงนะครับ แต่ว่า ซี พี อะจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า แปดพัน ก็สามารถเข้าได้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยดันอุปกรณ์อะ ก็คือชั้นแรกอะอันเนี้ยมันเข้าได้อยู่แล้ว เพราะมันกากใช่ไหมแต่ชั้นสองเนี่ยตั้งแต่ชั้นสองมาเนี่ยทุกคน เขาไม่นับเลเวลคุณเลยนะเขาจะไม่นับเลเวลครับเขาก็นับ ซี พี คุณเลยอะ ซี พี คุณต้องแบบหมื่นสี่ค่า status หมื่นสี่แน่นๆนะ ถึงจะมาฟาร์มได้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่แน่นจริงๆอะถึงผมจะ ซี พี หมื่นเจ็ดก็จริงอะเอ่อหมื่นเจ็ดก็จริงแต่บางทีตีไม่โดนนะ อ่า คุณต้องระวังข้อนี้นะอันนี้คือดันสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำให้ปล่อยบอทนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ มันแรงนะครับ มันใช้ค่าค่าค่าแม่นยำเยอะนะ อ่า ต่อไปนะครับ อันที่ห้านะครับ ตีมอนเลเวลห่างกันไม่เกินสิบเลเวลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดู ไปครับ ตีกันไม่ห่างเลเวลเพื่ออะไรนะครับ ไม่ห่างกันไม่เกินสิบเลเวล เพราะอะไรมันจะได้ EXP เยอะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบเก้าใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาตีพวกตัวนี้ให้ดู อ่า นี่ นี่สามแปดนี่ อ่า เดี๋ยวผม mark ก่อนเลย ผมโดดมาเลย จึ๊บ นี่ โดดตู้มมาเลย เพราะอะไรผมผมถึงบอกว่าตีมอนห่างกันไม่เกินสิบเลเวล เพราะว่ามันจะได้ EXP เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเสียยาเยอะเหมือนกันนะ เสียยาเยอะเหมือนกันนะครับ ในการมาฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้เพื่อนดูนะ นี่อ่ะตรงนี้ ตรงนี้คือมอนเลเวล เอ่อ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณเก้าถึงสิบเลเวลนะที่ห่างกันนะครับ ตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้าเนี่ย สี่ห้าเลเวลเนี่ย เห็นไหม มอนมันก็จะตีแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ตีแรงนะ อ่า นี่นะครับ ได้ EXP ตัวละหมื่นสอ่าหนึ่งพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบนะนี่เห็นไหม อันนี้ยังไม่กด buff นะ เนี่ย เราก็จะเสียเสียเลือดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า EXP กับทองที่เราได้ตอบแทนมามันก็คุ้มอยู่นะ แล้วเพื่อนๆอ่ะ เวลาถามว่า จะฟาร์มคุ้มไหมให้เพื่อนๆกดตรงนี้ ปล่อยฟาร์มไว้สักแค่ยาหมดอะแล้วลองมาคำนวณดูว่าเราได้ EXP เท่าไหร่นะครับ แล้วได้ทอง ทองเนี่ยที่ drop จากมอนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราเสียค่ายาไปเท่าไหร่นะ ก็คิดกันดูนะ ตอนนี้ผม ซื้อยาประมาณรอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าผมมา drop โกนะครับ drop โกได้มากกว่า สามหมื่น นะครับ มันก็เลยคุ้มนะ ก็ได้กำไรอยู่นะครับ และต่อไปนะครับ อย่างที่เจ็ดนะครับ quest รายวันนะครับ นี่ที่ผมดองไว้เนี่ยทำเสร็จแล้วนะ แต่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือ quest รายวันอันนี้เพื่อนๆเข้าตรงนี้นี่ ตรงที่เป็นรูป rune เนี่ย คล้ายๆ rune เนี่ยครับเนี่ยอ่าเข้าไปปุ๊บ กดคลิกเข้าไปเนี่ย EXP มันได้น้อยใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันได้ที่เราอยากจะได้จริงๆก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ พวกอุปกรณ์นะครับ พวกอุปกรณ์ที่มัน drop ออกมานะครับ หรือว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆ EXP นะครับ เงินนะครับ เหรียญ G เนี่ย แล้วก็แต้มสนับสนุนเนี่ยเอาไปแลกในร้านค้าได้นะครับ สิ่งนี้ที่เราต้องได้นะ ถึงว่ามันจะน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่า เราหวังจริงๆก็คือพวกประดับเนี่ย พวกอุปกรณ์เนี่ยเอาไปยัดสมุดนะครับ นี่เห็นไหม ต่อไปนะครับ quest ที่เจ็ดเนี่ย quest ที่เจ็ดเนี่ย เอ่อไม่ใช่ quest ที่เจ็ดสิโทษทีระดับที่เจ็ดนะครับ quest รองนะครับ quest รองนั่นคืออะไรนะครับ นี่ผมจะให้เพื่อนๆดูนี่ quest รองนะ quest รองเนี่ยก็คือ quest ที่เราทำ quest หลักผ่านไปแล้ว แล้วก็มาทำ quest รอง มันจะขึ้นอยู่ในเมืองนั้นๆนะครับ มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยอ่าอยู่ในนะ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะของเมืองเมืองที่สองเนี่ยเห็นไหม แต่ละบทนะครับต้องทำจบบทนะ เราจะได้ EXP นะครับ EXP แล้ว ได้ขึ้นได้เยอะก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เอ่อ quest รองนั้นยากหรือง่ายนะครับนี่อย่างเช่นยากๆเนี่ย พอเริ่มยากขึ้น EXP มันจะได้เยอะขึ้นนะทุกคนนะอ่า เห็นไหมนี่ นี่ครับอย่างเช่นนั้นได้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับอ่า step ที่แปดนะครับ ก็คือ quest หลัก quest หลักของเรานั่นเองนี่ นี่ครับ quest หลักเราจะได้ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละบทนะ แต่ละบทเนี่ย quest หลักเนี่ยแต่ละ แต่ละเขาเรียกอะไรแต่ละ channel อ่ะเออไม่ใช่ดิแต่ละบทอ่ะเออมันจะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะได้ EXP เยอะ มากน้อยก็ต่างกันไปนะครับนี่ อ่าแต่บทนี้บทนี้ไม่มีบอสหรือเปล่าบทนี้มีบอสไหมอย่าดูนะ อืม น่าจะมีบอสนะบทเนี้ยอ่าผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วอ่ะโอเคเนี่ยจะได้อย่างเงี้ยแล้วก็บทสุดท้ายได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยนะครับต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่เก้านะครับก็คือ ฟาร์มมอนที่มันเลเวลต่ำกว่าเราครึ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าหารสองได้เท่าไหร่วะ สักยี่ยี่สิบห้าเนาะอ่ะยี่สิบห้าก็คือจะเป็นตัวนี้ เราจะไม่เปลืองยาเลยครับ ไปฮะ เราจะไม่เปลืองยาแม้แต่นิดเดียว อาจจะมีเสียบ้างเป็นบางทีนะสำหรับตัวตีใกล้นะครับแต่ตัวตีไกลนี่ไม่ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะครับ วิ่งไปเลยครับ เนี่ยมอนก็จะอยู่เนี่ย ตามเลเวลนี้นะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะฟาร์มเพื่อนๆดูนะอ่า เอาเป็นตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่ใกล้ๆเลยตรงนี้อ่ะ นี่ครับเนี่ย ดูนะ ปึ๊บเนี่ย เราจะสามารถจบมอนไวนะถึงแม้ว่ามันจะได้ EXP แค่สองร้อยกว่าๆนะครับกับเงินสามสิบห้าเหรียญเนี่ยนะครับแต่แต่ว่าอะไรเราจบมอนไวนะครับเราก็ได้ EXP ไวเราก็ไปคูณนะครับว่าเราไปฟาร์มมอนเลเวลสูงเนี่ยข้อที่สองอ่าไม่ใช่เด็กข้อที่ห้าที่ผมบอกว่าตีมอนเลเวลไม่เกินเลเวลห้าถึงอ่าห่างจากตัวเองนะไม่เกินสิบเลเวลนะครับมันได้เยอะหรือน้อยหรือเท่ากันไหมถ้าถัวเฉลี่ยกันแล้วก็โอเคได้นะครับมันก็จะเป็นการ boost level ที่ไวมากๆเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดอันสุดท้ายที่ผมอาจจะลืมบอกไปนั่นก็คือยา EXP นี่นะครับผมมันสามารถใช้ได้นะครับมันไม่ทับกับทางด้านของ EXP โลกนี่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเทคนิคการเร่งเลเวลนะครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะคอมเมนต์พูดคุยนะครับสอบถามก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย